สวัสดีค่ะ สำหรับงานรีสอร์ทมัลดีฟส์นะคะ มีงานอะไรบ้าง งานแผนกอะไรบ้าง ในรีสอร์ทก็จะมีหลาย ๆ แผนกนะคะ ซึ่งทุกแผนกก็จะทำงานร่วมกัน เช่น Front Office Front Office ก็เป็นแผนกต้อนรับส่วนหน้านะคะ ก็จะมีพนักงานต้อนรับ receptionist แล้วก็ island host หรือว่าคนที่คอยดูแล take care นักท่องเที่ยวที่เข้ามาค่ะ Housekeeping ก็จะเป็นแผนกที่ดูแลเรื่องความสะอาดความเรียบร้อยของวิลล่านะคะ ที่นี่นะคะ Housekeeping มัลดีฟส์ส่วนมากจะเป็นผู้ชาย คือพ่อบ้านผู้ชาย เพราะว่างานที่นี่จะค่อนข้างได้ใช้แรงก็คือบางทีจะต้องขนลิเนนขนของเพื่อจะไปยังวิลล่าต่างๆ อันนี้ก็ถ้าสำหรับผู้หญิงมันก็จะหนักเป็นหน่อยนึง ที่เราเห็นส่วนมากและทุกรีสอร์ทก็จะเป็นผู้ชายค่ะ มีงานแอดมินนะคะ งานแอดมินก็จะเป็นงานด้าน HR ก็จะมีแผนกที่แตกต่างกันออกไปนะคะ HR ก็จะมีแผนก Training แผนกที่คอยสอนให้ความรู้แก่พนักงานใหม่ หรืออบรมพนักงานต่างๆ ในรีสอร์ทค่ะ แล้วก็จะมีแผนก Finance Finance ก็คือเกี่ยวกับการเงินนะคะ รายรับรายจ่ายต่างๆ ของโรงแรมนะคะ ก็จะเหมือนทุกๆที่นะคะ มี Reservation กับแผนกรับจองโรงแรมรับจองห้อง Marketing แผนกการตลาด แล้วก็ PR นะคะดูแลแล้วก็โฆษณาให้กับบริษัทหรือรีสอร์ทค่ะ มีแผนก F&B F&B ก็เกี่ยวกับ Food and Beverage ก็คือร้านอาหารแล้วก็บาร์ค่ะ คนที่ทำงานร้านอาหารแล้วก็บาร์ก็จะมีเสิร์ฟ มีพนักงานชงเหล้า พนักงานชงค็อกเทล แผนกเกี่ยวกับการดูแลความสะอาดของสวนของชายหาดก็เป็น gardening นะคะ การจัดสวน การดูแลความสะอาดความเรียบร้อยสวยงามบริเวณโดยรอบเกาะ แผนก kitchen ก็จะมีพ่อครัวเชฟต่างๆนะคะ นี่ก็จะแยกย่อยบางทีก็จะมีเชฟเบเกอรี่ เชฟห้องครัวเย็นครัวร้อน อันนี้เราก็ไม่ค่อยรู้เรื่องนะ แต่เรารู้ว่า kitchen นี่คือแผนกที่ใหญ่นะคะ และเชฟก็จะมีเยอะมาก มีหลายตำแหน่งแตกต่างกันออกไปค่ะ อันนี้เรื่องพ่อครัวพ่อครัวก็จะรู้ดี เขาก็จะมีเชฟที่ทำอาหารแตกต่างกันออกไป เชฟเอเชีย เชฟยุโรปนะคะ อาหารไทย อาหารอินเดีย อาหารแต่ละประเทศค่ะ แล้วแต่ว่ารีสอร์ทนั้นๆ ต้องการเชฟแบบไหน แผนก Kids Club แผนก Kids Club ก็จะดูแลเกี่ยวกับเด็กๆนะคะ ถ้าครอบครัวเขามาเที่ยวเขาก็จะพาเด็กๆมาด้วย บางรีสอร์ทก็อาจจะไม่ให้เอาเด็กอายุต่ำกว่า 7 ขวบเข้ารีสอร์ท อันนี้ก็อยู่ที่นโยบายของแต่ละรีสอร์ทนะคะ แต่รีสอร์ทส่วนมากนะคะ ก็จะมี Kids Club ซึ่งเขาก็จะดูแลแล้วก็ entertain เด็กๆนะคะเวลาที่ผู้ปกครองเนี่ยไปทำกิจกรรมนะคะ ไปดำน้ำไปว่ายน้ำหรือว่า ทำกิจกรรม ต่างๆในรีสอร์ทนะคะ ก็จะมีคนคอยดูแลเด็กค่ะ ซึ่ง Kids Club ก็จะเป็นศูนย์รวมและ entertain เด็กๆ ให้เด็กๆ มีความสุขอยู่กับกลุ่มของเด็กๆ ค่ะ จะมีกิจกรรมต่างๆ ให้เด็กๆ ได้ทำแผนก transportation นะคะ หรือว่าแผนกเกี่ยวกับการขนส่งนะคะ ก็จะมีทางเรือ อันนี้ก็จะมีคนขับเรือแผนกต่างๆนะคะ อย่างเรือรับส่งนักท่องเที่ยว เรือที่จะไปดำน้ำ เรือที่จะไป ว่ายน้ำหรือทำกิจกรรมหลาย ๆ อย่างที่แตกต่างกันออกไปนะคะ อันนี้เขาก็จะมีแผนกของเขา แผนก Engineering นะคะ ก็จะรวมศูนย์รวมของช่างต่างๆ ในแผนกนี้นะคะ เป็นแผนกที่ใหญ่นะคะ ของรีสอร์ทก็จะมีช่างไฟ ช่างไม้ ช่างสี ช่างเชื่อม ช่างเหล็ก ช่างต่างๆ ทุกช่างนะคะ ช่างแอร์ ช่างท่อและประปานะคะ ทุกอย่างทุกช่างก็จะรวมอยู่ในแผนก Engineering ค่ะ แล้วก็จะมีแผนกกิจกรรมทางน้ำนะคะ Water Sport ก็คือกีฬาทางน้ำต่างๆนะคะ อย่างเจ็ตสกีอะไรพวกนี้ค่ะ กีฬาทางน้ำ เซิร์ฟ banana boat หรือพวก parasailing อะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็จะมีแผนก diving center หรือว่าแผนก เกี่ยวกับ สอนดำน้ำหรือว่า แผนกที่นำลูกค้าไปดำน้ำจุดต่างๆนะคะ ก็จะดูแลเรื่องนี้โดยเฉพาะค่ะ ก็จะมีนักดำน้ำประจำอยู่นะคะ แผนก Security ก็คือแผนกที่ดูแลความปลอดภัยนะคะของลูกค้าและก็พนักงานที่ทำงานอยู่ในรีสอร์ทค่ะ ดูแลคนเข้าคนออกนะคะ เวลาเช็คอินเช็คเอาท์คนที่จะเข้ามาในรีสอร์ทหรือว่าออกไปจากรีสอร์ทค่ะ แล้วก็มีแผนกนะคะแผนก entertain ลูกค้าก็อาจจะเป็นนักร้องนักดนตรีหรือว่าดีเจต่างๆนะคะ ที่เขาจัดเพื่อจะ entertain ลูกค้าในตอนดินเนอร์หรือระหว่างวันนะคะ ก็จะมีกิจกรรมต่างๆ เพื่อให้ลูกค้าได้ ทำกิจกรรมร่วมกันค่ะ แผนกร้านค้าร้านขายของของทางรีสอร์ทนะคะ อันนี้ก็จะขายของขายสินค้าขายผลิตภัณฑ์ต่างๆ ทั้งของรีสอร์ทหรือว่าของที่นำเข้ามานะคะ อันนี้ก็ ขึ้นอยู่กับรีสอร์ทนั้นๆค่ะ แล้วก็แผนกของเราก็คือแผนกสปานะคะ เกี่ยวกับความสวยความงามสุขภาพนะคะ wellness ต่างๆนะคะ ก็ที่บอกมาทั้งหมดนะคะ อันนี้ก็คือแผนกคร่าวๆนะคะ อาจจะปลีกยิบย่อยออกไปอีกนะคะ ซึ่งแผนกเหล่านี้ที่พูดมานะคะ บางรีสอร์ทอาจจะไม่มีบางแผนก แต่บางรีสอร์ทอาจจะมีครบทุกแผนกนะคะ หรือบางรีสอร์ทอาจจะมีมากกว่านี้ค่ะ แล้วแต่ว่ารีสอร์ทนั้นๆเขา มีนโยบายหรือว่ามีอะไรบ้าง เห็นได้ว่านะคะรีสอร์ทมัลดิฟนะคะ ไม่ใช่งานที่เป็นเฉพาะรีสอร์ทแต่เป็นงานที่รวมทุกสิ่งทุกอย่างไว้ใน ที่ที่เดียวกันค่ะเหมือนกับเวลาถ้าเราไปเที่ยวเนี่ยมันเหมือนบ้านคอยอำนวยความสะดวกต่างๆค่ะ ก็ที่เราพูดมาทั้งหมดนะคะ อันนี้ก็คือแผนกต่างๆนะคะ คร่าวๆในรีสอร์ทนะคะ ซึ่งก็จะมีทั้งระดับ Head ของ Department ก็คือหัวหน้างานผู้บริหารลดหลั่นกันลงมานะคะ ตามตำแหน่งที่เขาจัดสรรขึ้นมาค่ะ จะเห็นได้ว่านะคะในรีสอร์ทหนึ่งนะคะ จะมีพนักงานเยอะมาก บางรีสอร์ทอาจจะ 300 บางรีสอร์ทอาจจะมากถึง 700-800 คนนะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับรีสอร์ทนั้นๆนะคะ ว่าเขาจัดสรรปันส่วนพนักงานยังไง เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาพูดกันว่าพนักงานแต่ละส่วน เขาแตกต่างกันยังไง พนักงานที่เป็น third party หรือพนักงาน support จากบริษัทอื่น กับพนักงานที่ทำงานโดยตรงกับบริษัท หรือว่ารีสอร์ทนั้นๆ ผลประโยชน์ รายรับ เงินเดือนอะไรแตกต่างกันหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราจะมาพูดคลิปต่อไปค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ